ถ้าเกิดไอ้บอสชนวัวใช่ไหมไอ้บอสจะผิดหรือวัวจะผิด
อ่า ต้องดูแล้วแต่เหตุการณ์ว่าวัวอยู่บนถนนหรือวัวอยู่ข้างถนนบอสบิด
หมายถึงไอ้บอสเอาของมันไปขวิดวัวนะ
อ่ะ What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ แล้วคนเนี้ย คนเนี้ย
รถจนวัว
ดารา ดาดาวแล้วคนเนี้ย
ดาราเอวี
อ๋อคนนี้อะไรวี นิ่งเข้าไป ชาวไทยทั้งในและนอกโลกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนฮะไม่บอกว่าโรงเรียนไหนก็ผมจะพูดไปทำไมนะวันนี้ก็ภารกิจมาเกรียนเพื่อนนะฮะ ก็แบบเปิดคลิปแบบเรียวๆแบบนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะมาเห็นฮะก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกดด้านล่างนี้เลยเย้บาย
เดี๋ยว
วันจันทร์อ่ะวัน
ก็เปิดประเด็นว่าขับรถชนวัว
ใกล้โดนต่อแขนละ
วันจันทร์กูนอนบนรถกูตื่นมากูหักแกลกแกลกปุ๊บหักเสร็จอ้า
บนถนนนะ จะผิดไหม เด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 
หักยาวแล้วกูหักปุ๊บแม่งโคตรเจ็บอ่ะต้องยืดดิ
สักพักหายสักพักหาย
มึงยืด
กูเคยหักแล้วมันแบบติดที่อะไรแก๊กอะ
มันไม่ได้เก๊กอ่ะมันหักปุ๊บ
เฮ้ยมันมันเจ็บอะ
แบบแบบงองอเงี้ยงอสุดอ่ะปุ๊บแล้วมันก็เจ็บเลย แล้วมันก็งอไม่ได้อีก
กูอยู่ตรงนี้
ตัดแขนไอ้เหี้ยไง
ตรงเส้นเลย
อ่ะเปิดประเด็นว่าถ้าขับรถชนวัวแบบเนี้ยใครจะผิดวัวผิดหรือคนผิดเอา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 
ไหน นี่กินหัวไปเหรอ
เข้ามาดู ชนปะเห็นบอกอะไรขับรถชนวัวอะไรอ่ะเคลียร์ตรงนี้เลยเคลียร์วันนี้บอสอ่ะ เคลียร์
ไอ้วอดพูดเหรอ
ใช่เป็นพยานให้หน่อยว่ามันพูดว่าชนวัว
เอาดอกไม้มาขอโทษ
ใจครับใจครับ
อ่ะ
ใจครับ
อะไร
จำครับแบบไหมครับ
ไอ้เหี้ยกางเกงสกปรก
ยอมรับความพ่ายแพ้ซะ
อะไร
อ่ะมีมีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูไหม
ก็จนงัวไปเมื่อกี้
อ๋อ โอ้
ไอไอวัวตัวที่ ชนนั้นเอาไปทำแกงนะ
อ่าพูดพูดพูด อ่ะ
อะไรเงี้ย
ว่า
วัว อะไรวะ
ไอ้นะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันถ่ายไว้ไหมเมื่อกี้
ไปแล้ว
ถ่ายไว้
ยังไม่กดถ่ายเลย
ครับจนวัวอะไรวะ
กดชัตเตอร์แล้วนั่นไง
ชัตเตอร์กดเด็
อืม
ถ่ายถ่ายถ่ายเด็ด
อ่ะ อ่ะ เมมจะเต็มละ
เงินจะเต็มแล้ว
อืม
จนวัวแล้วจนวัว
ใช่อ่าพูดมา
รถจนวัวกับ
<laughs> เป็นอะไรกับรถชนวัวนี่ อ่ะ
จนวัว อันนั้น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้ให้เขาดูนะ โอเคก็ไปแล้วไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องติดตามไม่ต้องแชร์นะเพราะจะไม่ลงคลิปเนี้ย เออ จะไม่แค่นั้นแหละ
บังกายบล็อกลง YouTube
อันนั้น
เพื่อนรักเล่นบาสนะคนคนนี้ก็บอกมานะ อ่ะ ทุกคนคิดว่าไง อ่ะนิ่งเข้าไป อ่า อ่าใครว่ามา
เพื่อนรักกายเดชมนตรีกับซีครับไอปอยไอลีโอ ไอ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 
อ้วนจังวะ
ไอชื่ออะไร ชื่อบิ๊กซีครับไม่รู้จักชื่อ
คนไหนคนไหนคนไหน
นักวิทยาศาสตร์ระดับโลก
แล้วคนเนี้ย
ว่าที่นักวิทยาศาสตร์คนที่สอง
อ่าไหนๆก็มาแล้วสัมภาษณ์หน่อย ว่าถ้าเกิดไอ้บอสชนวัวใช่ไหมไอ้บอสจะผิดหรือวัวจะผิด
อ่า ต้องดูแล้วแต่เหตุการณ์ว่าวัวอยู่บนถนนหรือวัวอยู่ข้างถนน
ไม่สมมติว่าวัวเดินอยู่ดีๆแล้วไอ้บอสไปชนวัว
อุบอสบิด
หมายถึงไอ้บอสเอาเขามันไปขวิดวัวนะ
อ่ะ What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ อ่าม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 าคนชนวัวอ่ะ
บอกแล้วว่านอนให้เต็มอิ่ม
ก็นอนอยู่นะ
อะไร
เออ อ่ามานะ ว่า อะไรเนี่ย
กายกายกายนุ่มนิ่มเรียก
อ่าเรียบร้อย
โอเคโอเค
ไม่ใช่เหรอกาย
โอเคเดี๋ยวไปเรียนต่อนะเพื่อนๆ
ไปเร็วดากูนี้เรียก
ก็ถึงเวลาเรียนแล้วนะก็เดี๋ยววันหลังก็ อาจจะก็ก็ อ่าปิดคลิปไปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
ไอ้ยังว่าลง YouTube เนี่ย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปติดตามช่องคุณเคทีด้วยนะครับผมก็ไปแล้วบ๊ายบาย